ปีนี้เล่นใหญ่อีกแล้ว เปิดของขวัญคริสต์มาสค่าน้ำนมกวินให้ปุ้มปุ้ย อีกหนึ่งคู่รักที่แต่งงานใช้ชีวิตครอบครัว และมีลูกด้วยกันแล้วระหว่างปุ้มปุ้ยพรรณทิพา และสามีกวิน โดยเราจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง พร้อมหน้าลูกชายที่รักน้องไซอัน แม้ว่าจะมีลูกแล้วแต่สวีทกันเหมือนเดิม มีของขวัญให้กันและกันทุกโอกาสทุกวันสำคัญ ล่าสุดกวินได้ออกรถหรู2ประตูให้กับภรรยา โดยหนุ่มกวินได้ให้เหตุผลว่า ปุ้มปุ้ยนั้นให้มาเยอะแล้ว ทำงานมาเยอะ ก็เลยอยากให้บ้าง และตอบแทนค่าน้ำนมด้วย ซึ่งปุ้มปุ้ยโพสต์โมเมนต์ประทับใจนี้ผ่านเฟซบุ๊กและอินสตาแกรมว่า บอกกับฉันได้ไหม ว่ามันเป็นความจริงหรือว่าฉันคริสต์มาส ค่าน้ำนมมันทำงานแล้ว ขอบคุณนะคะที่รักขา โครงการปุ้ยชนะ ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับต่างแสดงความยินดีกับแม่จำนวนมาก อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ